โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือ อพสท เป็นโครงการพิเศษภายใต้ความรับผิดชอบของคณะกรรมการบริหารโครงการพิเศษ ในพื้นที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 จังหวัดสงขลา โดยศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง สถาบันวิจัยพืชสวน ซึ่งได้รับมอบหมายจากกรมวิชาการเกษตร ให้ดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรม ผักพื้นเมืองภาคใต้ เริ่มดำเนินงานในปี พ.ศ. 2537 โดยมีการสำรวจรวบรวม และสร้างแปลงอนุรักษ์พันธุกรรม ผักพื้นเมืองต่างๆของภาคใต้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดจนเป็นการสร้างจิตสำนึก การอนุรักษ์พันธุกรรมพืชให้แก่เยาวชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในท้องถิ่น ให้เห็นถึงคุณค่าและการใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืช ส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ตามหลักวิชาการ และให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติในอนาคตต่อไป สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ที่ได้สนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อจะได้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปียนุชเสียพงศ์นะคะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการค่ะ จากศูนย์วิจัยพืชสวนตรังค่ะ วันนี้นะคะจะมาชมแปลงรวบรวมพันธุกรรมผักพื้นเมืองภาคใต้ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ แปลงนี้นะคะจะเป็นแปลงรวบรวมพันธุกรรมของต้นยายถีบหลานค่ะ อันนี้จะเป็นหมุยค่ะ ผักหวานป่าค่ะ หรือว่าโดเด ส้มแขกค่ะจะเป็นพืชทางใต้ของเรานะคะ อันนี้ตาเป็ดตาไก่ค่ะ ผักที่มีศักยภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ยอดผักเหลียงค่ะ หรือว่าผักเหนียง ทำมังนี้นะคะใบแก่นะคะกลิ่นจะออกคล้ายๆกับแมงดานาค่ะ ก็จะเป็นต้นกระเพาะค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นนกนอนส่วนที่ใช้ประโยชน์ก็จะเป็นยอดอ่อนค่ะ จะเป็นต้นชะมงช้างค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นชะมงทรายค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นส้มปอยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นยอดขี้เหล็กค่ะ ก็จะเป็นต้นแฟบค่ะก็จะเป็นส่วนที่ใช้ประโยชน์ก็จะเป็นผลอ่อนนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นต้นกลิมค่ะส่วนที่ใช้ประโยชน์ก็จะเป็นยอดอ่อนเช่นเดียวกันค่ะ ถ้ามาพืชสวนตรังต้องนี่เลยค่ะสตอค่ะ จากการรวบรวมและอนุรักษ์พันธุกรรมผักพื้นเมืองภาคใต้นะคะ จำนวนทั้งสิ้นนะคะ65ชนิดก็ได้มีการนำมาใช้ประโยชน์นะคะโดยมีการวิเคราะห์คุณค่าและองค์ประกอบทางโภชนาการนะคะซึ่งได้มีการตั้งเกณฑ์การคัดเลือกไว้นะคะ3ข้อนะคะ1นะคะก็จะมีคุณค่าและองค์ประกอบทางโภชนาการที่สูงนะคะ2นะตลาดมีความต้องการ3นะคะมีการใช้ประโยชน์ที่หลากหลายสามารถคัดเลือกได้6ชนิดนะคะ ก็คือ1นะคะ ขี้เหล็กค่ะ2นะคะผักหวานบ้านค่ะ3นะคะผักหวานป่า4ยอดหมุยค่ะ5ยอดมะม่วงหิมพานต์นะคะ และ6ค่ะ ดอกดาหลาค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเปียนุช เสียพงศ์นะคะวันนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านคุณลุงสมนึกนะคะซึ่งจะเป็นแปลงเกษตรกรที่มีการขยายผลค่ะเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวหน่อยนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อนายสมนึกยงประเดิมครับอยู่บ้านเลขที่ 20 หมู่ 5 ตำบลกาลาเส อำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับเนี่ยจากการไปศึกษาดูงานครั้งหนึ่ง ผมคิดในใจว่า ให้ได้มาปลูกสักอย่างหนึ่ง ไปเล่ครั้งหนึ่งนี้ให้ได้มาสักอย่างพอไปทริปครั้งเราได้ทริปอย่าง นี่ใกล้ดีครับโดนกระโดน
ค่ะ
นี่กระโดน เป็นปักจิ้มกับขนมจีนอะไรเนี้ยนี่ส้มปอย ส้มปอยสามารถเอาไปแกงส้มกับปลาย่าง
ค่ะ
อร่อยดี
ค่ะ
ใส่ไว้ทุกอย่างครับ มีที่ว่างแล้วก็ ปลูกไป มันขึ้นมาก็เอามันไม่ขึ้นก็ ผ่านไปเราเอาที่มันดีแล้วก็ขายได้ทุกอย่าง เป็นเงินเป็นทองทุกอย่าง ครับ อันนี้กอกป่า กกป่าอันนี้ ปักขูด นี่ปักขูดครับ นี่ครับ นี่กำลังสวยดีเนี่ย ผมขายเป็นกำส่งไปครับ8 บาทกำหนึ่ง ประมาณ10 ยอด อันนี้หมุย อันนี้ก็กินยอดเหมือนกัน อันนี้มันปูอันนี้ก็ขายยอดเหมือนกัน เป็นผักกินใบ เนี่ยมันปู ก็ขนาดนี้ อันนี้กาแดง อันนี้ได้ทั้งต้นทั้งหัว อันนี้กระเจี๊ยบกินใบไม่ใช่กินลูก กินใบแกงส้ม กับปลาย่างอร่อยเหมือนกันอันนี้ มียือเยะมะม่วง นี่ต้มม่วงแล้วก็มาทางนี้ผักหวานป่า
ค่ะ
อันนี้มะม่วงหิมพานต์ เขาเรียกอะไร บ้านเราเรียกยาหุ้ย
โดยรวมแล้ว รายได้จากการปลูกผักประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณ 2,000
2,000 ต่อเดือน
ใช่
เก็บได้ทุกเดือนไหมคะ
ได้ทุกเดือน
เก็บได้ทุกเดือน20 ปีข้อดีอะไรบ้างคะ
ก็ดีคือมีรายได้เพิ่มมา
1รายได้เพิ่ม2
ได้กินเอง
ได้กินเอง ได้บริโภคในครัวเรือน
ใช่
ค่ะแล้วก็ 3
3 ไม่ต้องกลัวสารเคมี
ปลอดสารออร์แกนิก 100%
ปลอดสารเคมีใช่
ค่ะ
มันดีตรงนี้แหละ
ค่ะ4
ที่เราได้แจกจ่ายให้คนที่
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับ
มาดูเอื้อกัวเปิดเป ให้คนที่มาเที่ยวเพื่อนบ้านมาเขาก็อยากได้อะไรเราให้เขาเอา
เพื่อนบ้าน
พอแล้ว เศรษฐกิจพอเพียง
นอกจากการจัดทำ แปลงอนุรักษ์รวบรวมผักพื้นเมืองภาคใต้และนำชนิดผักพื้นเมืองภาคใต้ไปขยายผลในพื้นที่เกษตรกรและผู้ประกอบการแล้ว ศูนย์วิจัยพืชสวนตรังยังดำเนินกิจกรรมสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนนักเรียนในพื้นที่จังหวัดตรังได้แก่โรงเรียนบ้านกิ้งกรองโรงเรียนพรสิริกุลและโรงเรียนบ้านควนสาแก้วเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนได้เข้าใจและเห็นคุณค่าของทรัพยากร มีการจัดทำเอกสารวิชาการได้แก่พันธุ์ผักพื้นเมืองและคุณค่าทางโภชนาการของผักพื้นเมืองภาคใต้ ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาศูนย์วิจัยพืชสวนตรังได้ดำเนินงานตามแนวทางพระราชดำริ อันก่อให้เกิดประโยชน์ด้านต่างๆอย่างมากมายทั้งทางด้านมูลค่าและคุณค่าและจะทำงานสืบสานตามแนวพระราชดำริอย่างต่อเนื่องต่อไป ท่านที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาศึกษาดูงานได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนตรังหรือสามารถที่จะสอบถามได้ละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง